โอเค ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะอากินะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกมเกมหนึ่งนะครับ ผมก็ลืมชื่อไปแล้วครับ ลืมชื่อเกมไปแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นยิงคนกันดีกว่าครับ เอาด่านอะไรดีด่านอะไรดี ด่านนี้ดีกว่า โอเค ก็รอสักครู่นะครับ โอ้โห ผมก็จะไม่พูดอะไรมากนะครับ เสร็จหนึ่งครับ เก็บไปหนึ่งนะครับ เกมนี้ผมค่อนข้างชอบนะครับ โอ้ย ตัวบนหลังคาเก็บครับ อ้าวเกิดบนหออย่างนี้ก็เสร็จผมสิครับ เดี๋ยวจะหาเนี่ยก่อนบอลลูนเจอแล้วครับ หยิบเจ็ตแพ็คมาใช้เลย อันจริงมันเดินต่อเชือกอันนี้ไปได้นะครับ แต่ผมไม่ตายครับ ผมกาครับ ต่อเชือกไม่เก่ง โอเคครับ เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ใครยิงใครยิงใครยิง หลบก่อนหลบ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  กระสุนไม่น่าถึงหรอมั้งครับ เพราะว่า เวลาจะหมดแล้วบินเล่นดีกว่า ไปดูด่านต่อไปกันเลยมาเล่นกันอีกรอบดีกว่าฮะ โอ้โฆษณามาทำไม ข้ามไป ไอ้ปืนนี้ต้องยิงระยะประชิดครับโอ้ยใครยิงใครยิง เดี๋ยวมันต้องใช้เทคนิคแล้วครับ นี่เป็นเทคนิคเกรียนๆนะครับเอาไปใช้ได้ ใช้พกบอมเดียวครับ โอ้โหสไนครับ แม่นไปไหมสอง โอ้โหตรงนี้ตัวหนึ่งเลยเนี่ยยิงเลย ยิงเลย เอาเสร็จสิงโตผมไปแล้วครับ สิงโตตัวนี้ชื่อชินโกนะครับ เอาสิเอาสิ ใครจะแน่กว่ากันเล่า โดนลุมครับ โดนพกบอมหนึ่งตัวครับฮะยิงเลือดไม่ลดเลยเหรอ โอ้โห ระยะปืนคงห่างกันมากน่าดูเลยครับ อ๋อเกิดที่นี่ อีดอกมาให้ล้างแค้นซะดีๆอีดอก จะหนีไปไหนฮะ โอ้โห โอ้โหโอ้โห ขึ้นบนเหรอ โอ้ย อีดอก นั่นแหละตายซะ เนี่ยถ้ามันขึ้นแบบนี้แสดงว่าตายแล้วครับ ถ้าแบบเห็นมันวิ่งแบบนี้ครับ ยังไม่ตายครับ อุ้ย ขอบอกว่าเกมนี้เก็บตังค์ยากมากครับ อึ๊บ อึ๊บ แค่นี้ก็ยิงไม่โดนแล้วไอ้สอง อ้าวลาดิก เฮ้ยเจ็บแพทหมดพลัง เอ้าอีดอกไปไหนแล้วอ่ะ อีดอกเอ้ย ฮึบสเต็ปโลบ โอ้กระตุกกระตุก เล่นพกบอมเหรอ ตัวแหละ ฆ่าใครไม่ได้สักตัว เนี่ยถ้าเห็นแบบนี้แสดงว่าเขายังไม่ตายนะครับ ดูที่ฆ่าได้กี่ตัวแล้วฆ่าได้ตัวเดียวครับ สรุปผมใช้ทนายดีสุดแล้วครับ เฮ้ยใครใช้ jetpack ใครใช้ jetpack เห็นนะเห็นนะ โถนึกว่าพกบอมใคร เห็นแดงๆเมื่อกี้ เฮ้ย ข้างล่างมีหนึ่ง
Hey, Laz, I got you, homie.
ขอบอกว่าเกมนี้ตกจากที่สูงเลือดไม่ลดนะครับ ปืนนี้ต้องยิงระยะประชิดนะครับ กระสุนหมด อือหือ ได้ปืนไฟยังจะเอามายิงเนอะโอ้ย ฮึบ อยู่ไหนวะพวกมัน ไอ้ปืนไฟนี่ไงที่ฆ่าผมปัตตะเกียะ ปืนไฟก็จะปืนน้ำแข็ง เล่นพกบอมเหรอฮะเล่นพกบอมเหรอเก็บสิ โอ้ยสาหัสสาหัสเรียบร้อยครับสไนเก็บครับ ส่วนใหญ่ไม่ได้ยินเสียงผมนะครับเสียงเพลง เอาสิเอาสิใครจะแน่กว่ากันล่ะโดน โอ้โห love shot ครับ love shot ตายคู่ครับ ก็ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับสวัสดีครับ